สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สลักธรรม โตจิราการ ศัลยแพทย์กระดูกและข้อประจำโรงพยาบาลแพทย์รังสิตนะครับ เนื่องจากว่าโรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยเป็นโรคที่พบได้เพิ่มขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งญาติพี่น้องที่มีอายุมากเนี่ยมีการบ่นเรื่องของอาการปวดเข่าบ่อยๆครับ มีการเดินที่เดินได้น้อยลง ทำงานได้น้อยลงตามมานะครับ สาเหตุของเข่าเสื่อมเนี่ยก็คือว่าส่วนพื้นผิวของการหล่อลื่นของเข่าเนี่ยมันมีการสึกหรอลง ถ้าการสึกนั้นมันเป็นมากขึ้นจนกระทั่งเรียกว่าสึกจนพื้นที่บางส่วนเนี่ยของกระดูกอ่อนเนี่ยหายไปหมด ไปโดนตรงบริเวณที่เป็นกระดูกแข็ง ใต้กระดูกแข็งเนี่ยจะมีเส้นประสาทอยู่ จะทำให้คนไข้เนี่ยมีอาการที่เจ็บค่อนข้างที่จะเยอะและเกือบจะตลอดในช่วงเวลาที่มีการเดินแล้วไปโดนตรงบริเวณจุดที่มีการเจ็บขึ้นมา ช่วงที่เราเดินเนี่ยซึ่งจะเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกเอง หรือบางทีเราไปสัมผัสที่เข่าเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกว่ามีการกรุบกรับตรงนี้ได้ อาการต่อมานะครับก็คือเรื่องของอาการปวดนะครับ ซึ่งในช่วงแรกก็จะยังปวดไม่มาก แต่ว่าถ้าสึกมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็มีอาการปวดที่บริเวณเข่ามากขึ้น ในกรณีที่คนไข้เนี่ยเป็นเข่าเสื่อมแล้วคือการสร้างเสริมกล้ามเนื้อบริเวณรอบข้อเข่า การเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรอบๆข้อเข่าเนี่ยก็จะช่วยทำให้กระดูกอ่อนเนี่ยรับภาระเนี่ยลดลง วิธีการก็คือการยกขาขึ้น เกร็งขาค้างไว้ครั้งละ10วินาทีครับ แล้วก็นำลง นะครับ ผมจะแนะนำว่าให้ทำเช้า10ครั้ง เย็น10ครั้ง ยาตัวแรกนะครับก็จะเป็นยาลักษณะในเรื่องของยาแก้ปวดแล้วก็ลดอักเสบนะครับ แต่ว่าก็มีข้อเสียด้วยเช่นเดียวกันก็คือว่ายาในกลุ่มเหล่านี้เนี่ย อาจจะทำให้มีการระคายเคืองต่อกระเพาะอาหาร นะครับ แล้วก็ทำให้การทำงานของไตเนี่ยมีความผิดปกติขึ้นได้ ยาฉีดเนี่ยก็จะมีที่สำคัญนะครับก็คือตัวแรกนะครับก็คือเป็นยาฉีดในกลุ่มสเตียรอยด์แล้วก็จะฉีดเข้าไปในเข่าครั้งเดียว ข้อดีของมันเนี่ยก็คือสามารถที่จะลดอาการปวดได้ค่อนข้างรวดเร็ว ส่วนข้อเสียของสเตียรอยด์เนี่ยก็มีเช่นเดียวกัน การฉีดบ่อยๆเนี่ยจะทำให้กระดูกอ่อนของข้อเข่าเนี่ยซ่อมสร้างตัวเองเนี่ยได้ช้าลง มีความหนาของกระดูกอ่อนที่บางลง ยาในกลุ่มถัดมานะครับ ก็ถ้าอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ ก็เรียกว่าเป็นน้ำเลี้ยงข้อเข่าเทียมนะครับ ซึ่งเขาก็ผลิตจากสารที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับสารที่อยู่ในน้ำเลี้ยงข้อเข่า ยาในกลุ่มนี้เนี่ยก็สามารถที่จะไปลดการอักเสบของข้อเข่าได้เช่นเดียวกัน การรักษาในระดับสุดท้ายก็คือเป็นขั้นสุดท้ายแล้วก็คือการผ่าตัด ซึ่งเราจะเลือกใช้ในกรณีที่ 1 คนไข้เนี่ยทั้งกินยาและก็ทั้งฉีดยามาแล้ว อาการปวดไม่ดีขึ้น ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตประจำวันได้นะครับ หรือว่า2เนี่ยในกรณีที่คนไข้เนี่ยมีความเสื่อมมากจนในระดับที่เรียกว่ากระดูกอ่อนเนี่ยเสื่อมไปหมดแล้วและหรืออาจจะมีการเสื่อมเนี่ยของตัวกระดูกแข็งเนี่ยไปด้วยแล้วในระดับหนึ่ง การผ่าข้อเข่าเนี่ยเราก็จะต้องมาจำแนกตามอายุกันอีกถ้าเกิดว่าในกรณีของคนไข้ที่มีอายุน้อยเนี่ยเราไม่ต้องการที่จะทำข้อเข่าเทียมในทันทีครับเพราะว่าข้อเข่าเทียมเนี่ย มันมีอายุการใช้งานประมาณ 15-20 ปีเราก็จะทำการตัดแนวกระดูก สมมุติว่าข้อเข่าของเขาตอนแรกมันมีลักษณะโก่งงี้ใช่ไหมครับ เราก็จะทำการตัดแนวกระดูกนะครับ เพื่อเปลี่ยนทำให้ข้อเข่าเนี่ยจากเดิมที่มันโก่งออกอย่างนี้นะครับก็กลายเป็นลักษณะของข้อเข่าที่มีการแบะเข้าเพื่อลดแรงที่มากระทำต่อบริเวณกระดูกด้านในนะครับ ซึ่งมักจะเป็นจุดที่มีการเสื่อมก่อน แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีของคนไข้ที่มีอายุมากขึ้น อย่างเช่นอายุประมาณ 50 ปีขึ้นไปเนี่ย เราอาจจะแนะนำให้ทำเป็นข้อเข่าเทียมไปเลย เป็นลักษณะของการที่เรามีการเจียเอากระดูกส่วนบนกับส่วนล่างของทั้งกระดูกอ่อนและกระดูกแข็งที่มีการสึกหรอเนี่ยออก นะครับ แล้วก็ครอบโดยใช้วัสดุโลหะที่มีความแข็งแรงสูงทั้งด้านบนและด้านล่างตามที่ผมชี้ให้ดูนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยเราก็จะคั่นด้วยพลาสติกที่มีความแข็งแรงสูง หลังผ่าตัดเนี่ยโดยเฉลี่ยนะครับประมาณ 1-2 วันเนี่ยหลังผ่าตัดเนี่ยคนไข้สามารถยืนได้เลย แล้วก็ประมาณ 3-4 วันเนี่ยก็สามารถที่จะเดินได้ สามารถที่จะไปใช้ชีวิตโดยทั่วไปได้เลยนะครับอาจจะต้องใช้ไม้ค้ำยันอยู่บ้านประมาณเดือนหนึ่งเพื่อความแข็งแรงของตัวกล้ามเนื้อเนี่ยกลับคืนมา